ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีป่าช้าเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่า ป่าช้าไร้วิญญาณ เพราะว่ามันเงียบเกินไป เงียบจนน่ากลัว ไม่มีแม้แต่เสียงนก แม้แต่เสียงแมลงก็ไม่กล้าร้อง แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือทุกคืนเดือนมืด จะมีคนเห็นชายแก่ในจีวรเก่าๆ นั่งนิ่งอยู่ตรงกลางป่าช้า ท่ามกลางหมอกหนาทึบ เขานั่งขัดสมาธิ ไม่ไหวติ่ง มีเพียงเสียงสวดแผ่วเบา เหมือนสวดให้คนบางคนที่ยังไม่ยอมไปไหน เขาคนนั้นชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงตาเงา ไม่มีใครรู้ว่าแกมาจากไหน อยู่มายังไง มีเพียงคำบอกเล่าต่อกันว่า แกเคยเป็นพระเกจิเรืองอาคม สมัยยังหนุ่ม แกเชี่ยวชาญไสยเวท คาถา มนต์ผูกวิญญาณ ว่ากันว่าแม้แต่วิญญาณร้ายยังต้องยอมสยบ แต่เรื่องมันผิดพลาด วันหนึ่งหลวงตาเงาทำพิธีสะกดวิญญาณร้ายที่หลอกหลอนหมู่บ้าน แต่ดวงวิญญาณนั้นไม่ใช่วิญญาณธรรมดา มันคือวิญญาณของหญิงสาวที่ตายทั้งกลม วิญญาณอาฆาตแรงจนแหวกผ้ายันได้ คืนนั้นทั้งหมู่บ้านไม่มีใครรอด ทุกบ้านกลายเป็นหลุมศพเดินได้ วิญญาณคลุ้มคลั่งไปทั่ว เหลือเพียงหลวงตา ผู้สำนึกผิด และเลือกจะผูกชีวิตตัวเองไว้ในป่าช้า สวดมนต์ทุกคืน เพื่อสะกดวิญญาณทั้งหมดไว้ไม่ให้หลุดออกมาอีก นับจากนั้น ป่าช้าจึงเงียบสนิท ไม่ใช่เพราะไม่มีวิญญาณ แต่เพราะทุกดวงวิญญาณถูกผูกไว้ด้วยเสียงสวดของชายแก่เพียงคนเดียว มีคนเคยลองเดินเข้าไป บางคนหลง บางคนได้ยินเสียงหลวงตากระซิบถามว่า เจ้ามาหาใคร หรือจะมาอยู่กับข้าที่นี่ และไม่มีใครได้คำตอบจากคนที่เคยเข้าไป
ความลี้ลับในโลกนี้ บางครั้งอาจอยู่ใกล้ตัวเรายิ่งกว่าที่คิด หากคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวขนลุกครั้งต่อไป